คือแผนที่จุดแรก ที่เราจะมาก็คือวัดมหาธาตุนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของเมืองเลย เป็นวัดที่สำคัญมากเหมือนเป็นวัดหลวงประจำราชธานีสุโขทัย ซึ่งฝั่งซ้ายมือจะเป็นพระบรมมหาราชวังนะคะ ที่ ที่พักของพระมหากษัตริย์ สำหรับวัดมหาธาตุภายในวัดก็จะมีเจดีย์ประธานวิหารมณฑปเจดีย์ จำนวนมากถึง สองร้อย องค์นะคะ ซึ่งซึ่งเจดีย์ที่เป็นประธานของวัดจะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เราไม่ได้เอาโบรชัวร์มา
อืม
มีไหม
มีเดี๋ยวไปเอา
อ๋อเขาเป็นสแกน
นี่ไง ตอนนั้นก็มี
ข้างหน้าไหม
เรื่องนี้มาดู
ว่าเรามีพาเลท
วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังยุคสุโขทัย ที่ถือเป็นราชธานีแรกของไทย เพื่อสำรวจสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่ง วัดมหาธาตุ วัดหลวงประจำกรุงสุโขทัย และเป็นศูนย์กลางของศาสนาและความเชื่อในยุคนั้นครับ
ทำไม
วัดมหาธาตุตั้งอยู่ใจกลางเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จากยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในยุคพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ในศิลาจารึกหลักที่เก้าบรรยายว่า กลางเมืองสุโขทัยมีวิหารที่มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูป อันใหญ่ นี่คือวัดนะคะมี
วัดมหาธาตุ
นี่เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์
ถือเป็นหัวใจของกรุงสุโขทัย
อ๋ออันนี้
เปรียบเสมือนแก่นกลางจักรวาล
เจดีย์อะไรนะ
เจดีย์กลางวัด
ตามคติความเชื่อในพระพุทธศาสนา
เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์
อ๋อเป็นพุ่มเข้าบินใช่ไหม
วัดนี้เป็นที่ตั้งของรอบ
เออชื่อแปลก
วัดนี้เป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ประธานทรงพุ่มข้าวบิณฑ์
เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์ศิลปะแบบสุโขทัยแท้
ความรุ่งเรืองของราชธานีสุโขทัย
ๆนอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์บริวารรอบๆ รวมถึงวิหารและอุโบสถ ที่เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญของราชวงศ์สุโขทัยครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อันนี้อดีตคือ
จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือวิหารหลวง ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ ที่เคยประดิษฐาน
ใช่ใช่
พระศรีศากยมุนี พระพุทธรูปสำคัญที่ปัจจุบันถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดสุทัศน์เทพวรารามในกรุงเทพมหานคร สิ่งที่ดึงดูดสายตา ในวัดพระมหาธาตุก็คือ พระเจดีย์ประธานทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ล้อมรอบด้วยเจดีย์บริวารแปดองค์ ซึ่งมีทั้งทรงระฆัง
ตรงไหนเอ่ย
ทรงปราสาท และทรงแปดเหลี่ยม
อืม
ที่สะท้อนอิทธิพลจากศิลปะลังกาและขอม
เราจะเดินอีกรอบหนึ่ง
อยู่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
แล้วเรานั่งรถราง
ใช่รถราง
เหมือนที่ลูกเรือ
ในสมัยสุโขทัยวัดมหาธาตุไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนและราชวงศ์
อันนี้ไหม ใช่
มีการจัดการพิธีสำคัญต่างๆ เช่นเวียนเทียนในวันมาฆบูชา
ผมเขาบิน
วันวิสาขบูชา และอาสาฬหบูชา นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมของกษัตริย์ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง วัดแห่งนี้ยังเชื่อมโยงกับปรัชญาธรรมราชา ที่กษัตริย์ปกครองด้วยหลักธรรมะ และส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทำให้วัดมหาธาตุมีบทบาทสำคัญ ในฐานะสัญลักษณ์ของความศรัทธาและความเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น
ยังเป็นจุดศูนย์กลาง
มีทางลง
ของมหาธาตุ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่นแท่นทำพิธี ตรงด้านข้างอ่ะ เนาะ เนี่ยท่านทำพิธี ท่านทำพิธี
ไม่ลงได้
ไม่ได้ไม่ได้ ท่านทำพิธี
มันสูง
อืม
อืมของถ่ายนี่ เราจะงดงามแค่ไหน ยิ่งใหญ่แค่ไหน ใส่เสียงเพราะเราไม่รู้อะไรคืออะไร
โอ้โห
ต้องหาข้อมูลเราไม่ได้เรียนกันมาทางนี้แต่เป็นคนที่มีความชื่นชอบ เลยอยากมาดู
ภาษา อุ้ย ตรงนี้
นี่คือ
เป็นรูป
เจดีย์มหาธาตุ
ที่ท่านบูชา นี่พระพุทธได้ไหม
ไม่ใช่พระพุทธอยู่วัดศรีชุม
อ๋อวัดศรีชุม
เขาพาเราไปไหม
ไป
สวยเลยนะ องค์ใหญ่มาก
นอกจากนี้ ยังมีพระพุทธรูปปางลีลาขนาดใหญ่
ปราง
ที่เรียกว่าพระอัฏฐารส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศิลปะสุโขทัย ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ทั้งในแง่ของสัดส่วนที่สง่างาม และรายละเอียดของการสร้างสรรค์
ตาม Google แป๊บนึงนะ
ปัจจุบันวัดมหาธาตุเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งได้รับการอนุรักษ์และดูแลเป็นอย่างดี นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางที่นี่เพื่อชื่นชม ในความงดงามของศิลปะและสถาปัตยกรรม
อยู่ในบริเวณนี้ใช่
รวมถึงสัมผัสบรรยากาศของเมืองเก่าที่สงบและเต็มไปด้วยเรื่องราว
พระปราง
สำหรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเยือน อยากจะบอกว่าการเดินชมวัดมหาธาตุในช่วงเช้าหรือเย็น จะได้เห็นแสงที่ส่องกระทบองค์พระเจดีย์อย่างสวยงาม บรรยากาศเงียบสงบ เหมือนกับเราได้ย้อนเวลากลับไปยังยุคสุโขทัยครับ และนี่คือเรื่องราวของวัดมหาธาตุ สุโขทัย สถานที่ที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะ
พระสถูปนะมันพิมพ์ซะเยอะมาก
และความเชื่อที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรสุโขทัย หากใครยังไม่ได้มาเยือน ขอเชิญให้ทุกท่านมาได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ เพราะสถานที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่ยังเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของคนไทยทุกคน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ